อ้าวสู้มาตาเดียวผ่านเฉยนะครับ พี่ เด็กแดงเราอะ พอเวลาผมมาเล่นแยกเดี่ยวทีเดียวตายเลยนะเพื่อน ก็พออ่านทิศทางออกในตอนแรก นั่งดูไลฟ์ตัวเองตอนเล่น ไอ้เด็กแดงเสร็จเราละนะครับ เดี๋ยวไว้เล่นต่อกันอีกทีหนึ่งนะ โอ้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นตาเดียวเนี่ยแม่ไม่อยากจะคุยเนี่ย ตาเดียวตีแตกเลยนะฮะ เหมือนดูดักเชิงได้นะเมื่อกี้ ดักเชิงได้ผ่านเฉยนะครับ ไม่เบาเหมือนกัน อันแน่ไม่ธรรมดา มาดูครับ cutscene นี้จะมีอะไรบ้างนะผมก็ไม่แน่ใจ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ศัตรูที่เก่งหรอกแต่ว่าเราประมาทมันเฉยๆ มันอาจจะเร็วนิดนึงแต่ว่ามันมี เขาเรียกว่า pattern เดิมที่คุ้นเคยไงก็เลยแพ้เราได้ ผมนั่งดูไลฟ์ตัวเองย้อนหลัง นั่งจับทางมันอยู่นะครับ ก็ ไม่ได้เซตอะไรมากเลยนะครับตีทีเดียว ฮิวพลังอยู่ 3-4 ทีเองมั้งได้อยู่นะถือว่าโชคดี มาดูกันครับเนื้อเรื่องเป็นไง ความกลัวความตาย ไอ้นี่กลัวเมียแต่กลัวภรรยาด้วยวะ กลัวลูกด้วยกลัวบุตรชาย นั่นคือเหตุผล เฮ้ยเหมือนมันจะให้ของเราเปล่าวะ อ๋อไม่กล้ากิน โอเค มันคืออะไร เม็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไว้เล่นกันต่อเลยนะครับแบบต่อเนื่องเนาะ จากปราบไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยไปละไอ้เด็กแดงเมื่อกี้ ทีเดียวจบเลยไม่น่าเชื่อ งงเลยนะ เอาตายแล้ว มันเหมือนให้เล่าเหรอ เป็น เอาเป็นหมูเหรอหมูตัวน้อยเหรอ เอ้าใครมาแย่งไปวะเนี่ย เอ้าอะไรเนี่ย ยังไงขอบคุณเครื่องรางเอ้า อะไรของมันวะเนี่ย ยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยมันกินเข้าไปว่ะ อะไรวะเนี่ยมีร่างสองเหรอ นี่ยังไงฮะ อ้าว นี่ถ้าตีอีกร่างนี้นี่ฮาเลยนะ มันเหมือนดาวระเบิดเป็นเปลวไฟ อุ้ยยังไงครับ ไม่ไหม้หงอคงครับ ไม่ไหม้แม้แต่ขนนะครับ โอ้กลายเป็นพี่หมูป่าตัวใหญ่นี่เอง อะไรวะมาช่วยเหรอโอ้มากันไว้ โอ้ยกลายเป็นปีศาจอีกร่างหนึ่งด้วย อะไรวะเนี่ยตีต่อหรือเปล่าเนี่ย มาช่วยโอ้ยจริงๆด้วยยักษ์สาราชาครับ เอ้ายังไงฮะตีต่อเหรอ save ยังไม่ได้ save เลย เฮ้ยจริงปะเนี่ย เอาตีต่อเหรอครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ให้ save เลยเหรอ จริงปะเนี่ย เอ้า ไงวะเนี่ย ไม่แปลกที่ไม่มีฝนหยดแม้แต่เม็ดหยดเดียวมันคือกลลวงเจ้านี่เอง เอาแล้ว ยังไงครับ เจ้าตัวแสบสอนบทเรียน เอ้าผมเล่นต่อเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยมัน save ไม่ได้ด้วยเพื่อนๆเนอะ เดี๋ยวก่อน